เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลย ตื่นตาตื่นใจจัง
โอ้
กันเลย
เจอกันแน่เอาสัน เจอกันแน่เอาสัน
โคตรขี่มึนเริ่มเมื่อยเลยเว้ยกะ มันน่าจะสบายกว่าอันนี้เนาะ
น่ะอันน่าจะสบายกวนพูดถอกอยู่ มอน
มันอยากเบิกทาง เฮ้ยเฮาลูกเสือหมู่ไหนเนี่ย
เข้มพึ่งเริ่มเข้ม ประมาณสองร้อยเมตรนี่แหละ
กูไม่กูไม่นึกแต่แล่นแบบแนวกินแล้ว มันอย่างคือคนบ่มีแห้งอีกเว้ยเฮ็ดแต่เสียแต่เสียอยู่
ต้องเห็นเกือบแอร์จอแดนวะ
เกือบกูย่างยากเลยขี้ดินเขาเบิดเลย
นี่ จอแดน
บ่แม่นอหย่างว่านั่นอย่าง
โมเมนจอแดน
นั่นอย่างกูว่ากูรู้เลย
นั่นอย่างโมเมนสั้นนั่นอย่างมันสิมีกลมๆนั่นบ่
เอากระตุงเรียบๆไง
โมเมน
กูกูกะกูมักแบนไทย กูเบิ่งออก
ตัวซิตี้ นี่โมเมนไนกี้
ไม่ใช่เขาเดินคนละทางมากะ
เมื่อยละ
ทางคนส่วนหน่อยเอ้ยทางคนส่วนหลาย ทางคนส่วนหน่อยก็เห็นมิมอยู่มากะ
ฮะ
คนส่วนหลายกับคนส่วนหน่อยไหม
อ๋อ
มักแหวกนะ
นี่ตัวถุงเท่ามึงอะมัน นี่ตัวถุงเท่าวะ
ปกติคนสียุบยับยุบยับบ่
อาจจะเยอะอยู่
ดูจากรอยเท้าเหรอ
อ๋ออันนี้คือหยังเอ้ยมีหิน
บ่ได้ยินเสียงน้ำเลยมันขยะ
เออมันคือเงียบใช่ปะ
เมืองมึนมั้งขยะเต็มเลย
เอาเหรอครับ
เฮ้ยเขาคือแบงเทิงเหรอ
เฮ้ยเขาจะขึ้นไปทั้งนั้น
ขึ้นเทิงสุดบ่ได้ยินเสียงน้ำมีสิทธิ์บ่มีน้ำ
ห้อยพญานาคหน่อย
นี่ตรงไปข้างหน้าเป็นวิวจุดที่หนึ่งนะครับ
เฮ้ย ไกด์ครับ เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ไหมครับ
ไม่รู้มันไกลๆก็มาครั้งแรกครับอหย่างหนึ่งหกหกอหย่างเฮ้ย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 
เย้
มันก็ยังว่าเขาห้ามเลยสเก็ต
นี่ก็ไปอันนี้กระทิงเงินทุนไปกะ
หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้า
เอา
เฮ้ยนี่เสียงน้ำนี่เสียงน้ำ
น้ำลายกูกูหิวเขา
โมเมนเสียงน้ำจริงนั่นมองนะ
การสิมื่นตั้งนั้นอ่ะอย่าไป
มองนั่นนะ มอนทางพี่ทางพี่
กูย่านกูกิ่งไว้กะ
มันคอนเทนต์ของมัน
เพราะมันจะกิ่งลงมาแทน
มัน มัน
ไปเสียวเสียว
ทางที่ดีที่สุดคือทางตรงมัน กิ่งงเลย
นี่วันชนกลุ่มหน่อยของแท้
ใช่ครับ
แม่นครับ
นั่นแหละคือ
นั่งเนี่ยนั่งจะเข้าแบบกลับมาเหนียว
เออ
โอเคมา
วันนี้เสียงน้ำปะน้ำมึงอะ
เฮ้ย
น้ำ
เฮ้ย
มีรุ่น มีสิทธิ์มีใจ
บอกแล้ว
บ่แม่นได้ยิน
เสียง
เสียงน้ำเหรอ
เอ้า
แม่น
ครู่ขึ้นไปพุ่นห้องขึ้นมาพี่
ทางลัด
อ๋อเขา
ทางเฉพาะ มันได้นะมันมึงกิ่งลงไปได้มัน
เขาไปได้ไหมครับ
เอ้ยน้ำ เอ้ย
มึงกิ่งลงไปได้ทางนั้น
เห็นน้ำแล้ว
เย่
เฮ้ยเขาอยู่ดวงจันทร์แล้วเนี่ย
มัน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  มัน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 
กล้า คนไทยคนแรกที่เหยียบดวงจันทร์เว้ย เอาเรื่อง
อ๋อมันมันมีทางให้เบิ่งอยู่มันนี่เอ้ย
กลับมาเลย
มึงมาบ่ถึงนั่นน่ะ
มึงขาดคำไก่เหรอ
มันมันมีมีมันมีทางให้อยู่มันนี่
พูดอะไรวะ
ใช้คือขอม
อะไรก่อน
ปาดคันเชดบันไดสิบ่ต้องเทคอะไรมั้ง
การทำให้มาสไลด์เอาคืออยู่โรงเรียน
กล้องเหรอ
กิ่งคุณลุนคุณลุนตั้งไหวเนาะ
มันน้ำมันบอกแล้ว
ไหน
เฮ้ย
มีน้ำ
เย้ ดีใจจังเลย
โคตรดำน้ำเขามายามนี้มันก็ดำปึ๊ดเลยอะ
บ่อน้ำมันเด้
เฮ้ยอย่าว่า
ว่า คงบ่คงบ่ผิดหรอกมั้ง
เส้นกูบอกว่าตรงไป
ทางที่ดีที่สุดคือทางตรงมัน
เข้มมัน กูเสียเส้นหนูกล้า
โห
พุ่นมาครับนี่มาขึ้นไปทั้งพุ่น
กล้าจำเบอร์นี้ไว้เด้อหนึ่งหกหกเก้า
ห้ามขีดเขียนใส่
น่ะจำเบอร์นั้นไว้หนึ่งหกหกเก้า
โอเค
กระทิงเงินทุนเหรอ
มึงน่าจะได้เอิ้นเขามาหากู
เอาห่อลงมานานไห้มึนนี่บ่กล้าจับ
อาจจะเอาไว้เส้นเลือด
แมนมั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 น
มันเหมือนค้างไหม
ถ้าไม่ดีเขาเป็นเซเลบมัน
เมื่อยแล้ว
อันนี้เขาสลักซื้อประกันนี่
เมื่อยแล้ว
เหมือนกัน
เห็นไหมเสียงน้ำ
เฮ้ย เสียงน้ำ
เราไพรเวทพร้อมไอ้เข้มไพรเวท
เฮ้ย
เย้
บอกแล้ว
เสียงเกือบกู แปะแปะเลย
เออ เสียงน้ำมีน้ำพร้อมเนี่ยไพรเวทจริงนะเนี่ย
เย่
เออหิวข้าว
เฮ้ยมีน้ำ
ไหน
มีน้ำ
หรือเขายังบ่ให้เขาแล้วเขามาก่อน
เรามีน้ำบอก
มันจะม่วงนี่
ไม่สน
เปิดสองโมงครึ่งวันเหรอ
มันจะม่วงมันเบิ่งดู
เขาเข้ามาละ
เขามาหอดสองโมงตรงดิ
ว่าอยู่ในแมปก็เขียนว่าปิด
ฮะ
ในแมปมันเขียนว่าปิดอยู่อะท่านปิดแล้วอหย่างไม่รู้
บอกคันปินมันเขาจะต้องอ่อนนะลง
เจ้าหน้าที่อาจจะลืมก็ได้
บ่ยัง
ยังว่าหอนเวลากะ
อันนี้คือ
เจ้าเจ้าหน้าที่อาจจะอมน้ำไว้เยอะเพิ่มคนละอึกสองอึก
อ้าว
โอ้ยน้ำไม่สู
น้
มันมีหลายสันหรือเปล่า
เฮ้ย น้ำตกมีสี่ชั้น อันนี้สั้นหนึ่งสั้นหนึ่งอันนี้
เอ้ยสรุปแห่งสั้นเทิง
มันว่าแหมันว่าแห้งอยู่แล้วมันไหลมาทางใต้อะไพรเวทบ่ล่ะมึง
ำ ไคลิน
เพราะว่าตอนที่กูเบิ่งในแมปเขาจะเอาห่อนนี่ล่ะ
นี่กับมีน้ำหลายๆบ่
เออ แล้วก็น้ำเต็มเลย
ว่าตรงโป๊ก
ไม่น้ำโคตรใส
เอาไปเฮ็ดเอาเอาไปเฮ็ดมิวมาเยี่ยม
<laughs> นี่หนังอ๋ออัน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 นั้นจริงจังอ่ะ
เออ
นี่บ่ทำพานที่เป็นทุ่งสิบ่
ไม่รู้
กล้า
เด้อเกือบกูเปียกบ่ได้เพื่อน
เอ้ยห้อยเกิบ
เกือบมันเปียกได้
รุ่นยังนี่กะรุ่นยังนี่
เกือบบูด
รุ่นนี้ตีนสร้าง
สมัย
สมัยอ้ายวะ
สมัยกูมาหาหน่อไม้กูเหยียบไว้
เอาก็เป็นตะย่านใช่ไหมสมัยอ้ายสมัยอ้าย
เที่ยมเบิ่งพุ่นน่ะขี้หินครับลืมอ่ะ
<laughs> สีว่าเมืองหินยังไงมันเข้าไปท้ายได้นี่ปะออกมาได้หัวไหม <laughs> โอ้ได้หัว
มึงลงทุนมุดเข้าไปลงไปบ่ล่ะ
เอาเอาหัวลงกับท้ายขาได้ปะ
เป็นตะย่าน
มึงว่ามันสวยเหมือนกันนะบ่ตกมันหนีบแน่นนี่มัน
มาตกกู
มอ
ว่าเอาอย่างแล้วชีวิต
บอกแล้วแล้วอ่ะ
อ่าเขาเกือบ
มันมันยังอีกไก่เลยมัน มึงมาเปลี่ยนแต่สั้นแรก
มันอีกสามสั้นเลยนะมัน มันอยากเอาเข้มอยากเอาคอนเทนต์บ่อยากได้คอนเทนต์บ่
ฮึบ เรื่อเรื่อ
อยากได้คอนเทนต์บ่เข้ม
ต้องอย่างกะ
มันเข้าไปทางพี่
โห ร้อน
มันเข้าไปทางพี่
แม่น
มันเข้าไปทางพี่
เป็นตะย่านแท้
คันนี้คันคันมีขี่เนี่ยมันต้องมีตัว
น่ากลัววะ
มันเป็นหลุมใหญ่ๆนะคือบ้านสีสร้างวะ
ให้ตีนกูดีละ
มีวัวหรือเปล่า
ว้าว
เออจริงไม่โหมัน
ทานเกล็ดมณี
เฮ้ยตรงนี้มีน้ำจริง อันนี้น้ำของจริง
ทานเกล็ดมณี
โว้ว
เอ้ย
เฮ้ยก้าอันนั้นน้ำมือสองอันนี้น้ำมือหนึ่ง
บอกว่ามือมือหนึ่งทันซี
อันนั้นอันนั้นมือสี่อันนั้นมือสาม
เออว่ะแมนแมนแมน
เฮ้ยอย่า
จิ้ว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 
มันไปบ่ได้
ไม่
ให้มันไปผู้เดียวแล้วบอกมันนะ
มัน มันร้องนี่มันอุ้ยน้ำมันขึ้นเลิกเดี๋ยววะถอดซ้าถึงเท่านั้น
มันเคยเห็นปีนผาอยู่มัน มันไปได้มันคันมึงอันนั้นละเออ
ว่าเอาอย่างแล้วชีวิตนี่ฟังมันกินได้ปะกล้ากูอยากไปถือนะ
มาดิ
อย่าว่าเกือบเปียกเลย ถอดตัวไม่อยากอย่าง
เด็กกูกันนอน
เติมถ่ายรูปบ่
แมน
ค่อยค่อยเอาขึ้นไปใส่
เออให้ปากกาโยนมาให้เข้ม
บ้าบ่ตก ตกปุ๊บเปียกปั๊บ
ไม่ได้เบียว
โคตรเย็นการลงมาแม่ครูครับเล่นน้ำไหมครับเล่นน้ำไหมครับ
คู่ถ่าถ่ายอยู่สิ บ่เล่นด้วยกู
อุ้ยอุ้ยเปียกกล้ากล้ากล้า
มองกันสวย เออ กูมีกางเกงในตัวเดียวไม่อยากเกงในเปียกกลับบ้าน
มีน้ำเลย
ที่ว่าถอดเล่นเลย
กูเหนื่อยไปว่าหนามาเลย
ซื้อเขาไว้ขึ้นติ
อยู่ข้างล่างก็ดีอยู่แล้ว
ซื้อเอาไปเอาไปโพสต์ลงเขาไว้ขึ้น ถือทั่วลง
ดราม่าดราม่า
ถือทั่วลง
เต้นแต่ตีนแหเลยคุณครับตัดตีนผมออกนะครับ
เนี่ยกูตัดอันนี้ใส่
มือนั่นแหละเนาะเอา
เรียบร้อยเข้มข้างในรูปรุดละ ที่เผลอ
เผลอจริง เอาน้ำมันบ่นี่มันขึ้นมาเองสิ
เข้าใจครับมึงได้เรียนเหมือนธรณีวิทยามาอยู่บ่
หึ
โอเค เสื้อ
ขอบใจกะสงสัยต้องตีนเป้าไป
อ่ะ
เกือบจะเปียก <laughs> โอกาสใส่เลยเดี๋ยวไปลุยก่อนวันต่อ
โอ้ย ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการรักษายังกลับบ้านได้
ไอ้อันยัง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 ไม่ถึงขนาดยังไม่ได้รับการบำบัด
อ๋อยังไม่ได้รับการมันแบบ
มักอีหลีวะ
ทานเกตมณีครับชั้นสอง
วู้ว่าเอาเลยแล้ว
ใช่ไหมมึงเดี๋ยว
อยู่นี่แหละไม่มันตกเหรอ
เรียบร้อย
โคตรลึก
ยาซะมัน
มันกูบ่เสือมัน มันกูบ่เสือ
กูกูเชื่อ
อันสูมันไปทางไหนมันไปทางนี้ไปทางนี้ทางหลังรอดทางเคยเบิ่งโจโฉปะครับเคยเบิ่งโจโฉปะ
นิดนึง นิดนึง
เราเจอสัตว์อันตรายแล้วครับ ใครมาเห็นห้ามใกล้นะครับ ตัวนี้
เอา เอา
มันไปต่อว่าไหนเดี๋ยวมันเฮ้ยผีเสื้อ
ตีหลอกแต่มันแปลก
เฮ้ยแม่ง สีมันกันเลย
แต่ว่า
ม่อนกระเป๋ามึงมีอะไร
ฮะ
อันนี้คือผีเสื้อกลางวันนะครับ
ใส่ได้ไหม แล้วกูพายให้
มีหนังสือศิลปะเอ้ยแล้วกูให้หนังสืออะไร
คือเด็กเลี้ยนเถอะวะ
ของกูก็มีหนังสือเหือนนี่
เฮ้ยมันโคตรดี เอ้า
นี่
ปากคล้องกูกับกูอยู่กับมึง
ผู้ใด ผู้ใดได้งามๆนะไปอยู่นะ
หนักปะ
ถ้ากูตกน้ำล่ะ
ผู้ใดงามๆไปยืนอยู่นะไทย
เอาไปอย่างกูลงไปซอย ซอยแล้วกิน
เฮ้ยเท่เข้ม
อหย่าง
กลางน้ำ
โอ้ใส่สยอง กล้าอ่านป้ายให้ฟังหน่อย
โอ้มันมันมัน หินแตก
คนตกน้ำจมน้ำ
ตะโกนตะโกน
ตะโกน
ตะโกนให้ไปตะโกนให้ไปเขียว
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
มีอยู่สี่คน
เยอะอย่างวะนะ
โยนของช่วยเหลือไงลำกรที่ลอยน้ำได้โอ้เข้ม
นี่ หากพบคนกลืนหินติดคอ
ไม่แมน
ให้รีบเอาหินออกจาก
ผู้ใดมันมึนคืนหินมาเอาเงืดเลย
คิดไว้เนาะ
ทางนี้
บ่แม่นมันมึงเสื้อไก่ที่ว่าเป็นชิคเก้น
เฮ้ยตรงนี้เย็นว่ะมาฮ้อนแล้ว
เริ่มฮ้อนแล้วตอนนี้
วิเสียงน้ำโคตรแห้ง
แต่ว่าน้ำเยอะว่าอย่างดอกไม่ฝนตก
เดี๋ยวย่างไปในเครื่องทางน้ำปลาไหลมา
เออ
วิ่ง
ลุดลุดน้ำลุด
สรุป
เพราะว่าบนตรงนี้ก่อนว่า
มันมีอย่าง
มีน้ำ
หู
ขอบใจมากมอน
หูทางไหม
เฮ้ยใส่เก็บก่อนดีกว่า
เข้มมึงเคยเบิ่งที่หยดวะ
เคย
โคตรน่ากลัว
อะไรอันขึ้นไปบ้านยายช่วยบ่
เออ
ธรรมชาติเข้ม
โคตรน่ากลัวไปหาอัน
ใส่เกือบก่อน
อันย่ายน่ะแม่ย่ายเล่นของน่ะ
ยายช่วย
เออหูคนธรรมชาติ มันไปนั่งไม่นะ
อู้ลากไม้โคตรสวย
ไปนั่งไม่นะคือมึงอยากลงทุน มันไปได้แล้วมันนี่ไปบางนี่มันขึ้นไปเทิงนะ
โอ้ไม่พุ
มันขึ้นไปเทิงนะย่างไปเนี่ยขึ้นไปเทิงนะมันก็ไปยืนนะ
ลงนะ
เออ
เอาอีเลียคือลงทุนแท้
ว่ามันยามลงเขาลงวิธีรัดบ่ไหลน้ำตามน้ำ
ขี้หัวเข้มเหรอเข้มผ้าไหล
เออ
อหย่าง
เอาเข้มนอนนะเขาก็ขึ้นขึ้นเทิงมาเข้ม
ว่าเป็นแต่อยากหัวแต่เอา
ไหลตามน้ำ
กะฝากไง
มองมองนี่ไปได้มันอ๋อเพื่อ
มักมักมักเอเวอเจอร์
คอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์มันมึงมีไม้น้ำเขาบ่นี่
เบิ่ง
เออเออแทงค่ะไม่เดี๋ยวไปให้
อ๋ออย่าอย่าให้มันใส่เดี๋ยวมันรุด ไม่รุดแท้ๆล่ะคือบางที่หยดบ่มัน
มาก้า
ที่หยด
ต้นไผ่
ที่หยด
บ่พูดเลย
ที่หยด
มาก้าผู้ใดยืนแนมบ่มี
เจ้าหน้าที่
เอา
เข้มผู้ใดยืนเทิงน่ะ
อะไร กันระวังอย่าช่วย
เดี๋ยวกูสิไปอันนั่นกูสิไปเอากูสิไปเอาลิ้น
ที่หยด ที่หยด
ดีดีดี
มันจะเย็น ไม่ยังเล่นน้ำเลยว่ะ ไหวไม่ได้
มันนี่ เดี๋ยวเขาสวยหูมันเบิ้งมันหันไปเบิ้ง
เอ๊ะลืมแล้ว
อ้าว นี่บอแล่นมาก นี่บอกกล้าแล่นมาก
บ่รู้
อ้าวช่วยด้วย
ว่ากูต้องมายืนถ่ายตรงนี้
อึ๊บเอ๊ะ
แต่มันย้อนเสียงเลย
ฟ้ากูระวังตกนะครับ
ได้แหละ
มันหาหยังร้อยน้ำ
ไปไปถึงแล้วสิออกมาแล้ว
น้ำโคตรใสอ่ะ
ฮ้อน
เข้มเข้ม
เย็ดไม่กล้าโคตรเท่ว้าวเออมืน
น้ำโคตรใสอ่ะ
เกือบล่วง
มันโทรศัพท์โทรศัพท์ยายมึงเดมาครับ
ครับก่อนเลยครับ
มาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาโทรศัพท์โทรศัพท์มันคือผู้เฒ่าพูดหนึ่งสองเริ่มมันต้องยืนยังไงวะอ้าเปียก
ตัดกล่องมืออาชีพอะ
โอ้ มันต้องนั่งต้องนั่งกูรู้ละต้องนั่งต้องนั่งห้ามทิ้งขยะนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ ใครที่มาที่นี่
ขยะอยี่ใส่วะ
ห้ามทิ้งขยะนะครับ
ถิ่มกันนะ
รักษา ธรรมชาติช่วยกันนะครับ
รักษาเขาไว้ รู้สึกว่าส่วนให้บอแมนขาส่งจะเปียกไปละกล้าฮอดแล้วบ่เมื่อยแหละ
ยังยังยังเหลืออีกเยอะ
ฮอดแล้วบ่กล้า
ยัง
ฮอดแล้วบ่
ยัง เสียงลงโคตรสวยอ่ะ
โอ้ขาจังขาจัง
เออเข้มดีกว่าผู้หลอกวะ
ฮะ
ดีกว่าผู้หลอกวะ
เมื่อยเมื่อย
โอ้
เขาหามคนไปเนาะ
บ่รู้อะ
เขา
กล้าวันเขาห้ามไปบ่
เขาให้จับ จับยามน้ำมันไหล
ยึดเคใกล้กูเอาเรื่องจ้ะ อามอน
เข้มอยู่ชั้นสาม
ครับ
มันนี่นี่นี่ห้องนี้สวย มันไทยมันไทย
ถ่ายเหรอครับ เอา
มันไทยเลยอะอยู่แม่นนะ
เออ นี่ตัวประโยชน์มัน
ยังไม่เห็น แจ๊ะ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 อยู่ม่อนพูดนะ
เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
นี่นี่บ่
บนนี้บนนี้เลือกสีตรงนี้
กูล่ะ
แล้วก็จากข้างล่าง
มันไปต่อได้บ่ฮะนะหรือไปทางนี้ทางทางนี้สวยกว่ากว่า
มันขึ้นไปได้บ่
ทางนี้สวยกว่า
มึงจะไปห้องไหน
ทางที่ดีที่สุดคือทางตรงมันทางนี้
ปะ
มึงถามคนอื่นยัง แม่งกูนึกว่าโจโฉ
ไปเลย
เฮ้ยอย่าหนามาเลย มันเลิกบ่แล้วนะ มันเลิกบ่มัน
ตรงนี้ก็น้ำตกแล้วครับ
โอ้โห
ยังไม่เสียงน้ำ
นี่มันมีหลุมปะแน่ใจนะ ไม่ให้คนลึกมัน มันเบิ้งมันนี่
จับไว้อะตอนเนี้ย
อุ้ยนี่ไงเจ็ดสีของแท้
โอ้โห โอ้ยอย่ามันไอ้คนเย็นนะกูบอกแล้วจนจนให้แม่งหนี
ไม่กูก็เข้มเหรอ
ไอ้คุณไอ้คุณเรายังห้างไปถึงคุณห้องนี้มาคุมแล้วมัน แม่งโคตรงาม มันห้องมาขนาดนี้เหรอหึ
จะไปวิ่งหาหนักเหมือนเมื่อไหร่
มึงคิดว่าถอดเขียนน้ำกันเสร็จแล้ว
มัน
ไม่ไปเล่นน้ำปะล่ะ
ไปก็จะ
มึงเข้าไปเล่นน้ำละเอามึงใส่เสียงมาสั่น
เปลี่ยนเด้อ